ถ้าเราขาดโปรตีน เท่ากับ ถ้าไม่กินโปรตีนเลย โปรตีนก็เหมือนเสาหลักของร่างกาย คุณกำลังตามหาโปรตีนที่ดีใช่ไหม นี่ก็โปรตีนแต่ได้อย่างอื่นแถมมาด้วย ถ้าคุณยังเด็กก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นหรือกินมากไป โปรตีนจากเนื้อสัตว์อาจจะเกิดปัญหาเพราะมันย่อยยาก หรือโปรตีนจากนมบางคนก็แพ้ได้ แต่โปรตีนจากพืชมีผลวิจัยว่า ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจ และเบาหวาน คนเลยหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชกันมากขึ้น เพราะว่าโปรตีนจากพืชสะอาดไม่ก่อโรค ดีต่อสุขภาพ
แล้วโปรตีนจากพืชอะไรล่ะ
นี่ไง
นี่ไง ผมถั่วเหลือง
ผมถั่วลันเตาสีทอง
ผมเกิดที่อเมริกา และเพื่อนๆผมก็มาจากบราซิล รู้จักปะ
ส่วนเราถั่วลันเตาสีทองมาจากยุโรป
ฮึบ อ่ะที่บ้านผมเขาควบคุมการเก็บเกี่ยวของพวกผมอย่างดี ดูแลทุกขั้นตอน อยู่ในพื้นที่กำหนด ไม่มีสารตกค้าง
ส่วนเราได้รับการรับรองว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมมาตรฐานยุโรปเลยนะ
ผมน่ะไม่ธรรมดานะ เพราะผมคือ isolate โปรตีน เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน้ำตาลออก เพราะฉะนั้นผมเลยต่างจากน้ำเต้าหู้ไง และผมก็ยังมีกรดอะมิโนจำเป็น
จำเป็นยังไงอ่ะคืออะไร
กรดอะมิโนจำเป็นคือหน่วยย่อยของโปรตีนที่มนุษย์สร้างเองไม่ได้
แล้วไงต่อ
และผมก็มีคุณภาพโปรตีนเต็ม คือกินเข้าไปปุ๊บดูดซึมปั๊บแล้วเอาไปใช้ได้เต็มที่ เทียบเท่ากับเวย์โปรตีนเลยนะ
ไขมันของเราก็เท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลก็เท่ากับศูนย์
โอเคเหมือนกันเลย
และที่สำคัญเราได้รางวัลรับรองจากยุโรปว่าเราเป็นโปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดี
ถูกต้องเราเป็นโปรตีนจากพืชไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์ พวกเราน่ะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้ว
พวกเราอะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้ ว
เอา ก็ดีทั้งคู่นี่
เฮ้ยจะเอาพวกเราไปไหนอ่ะ
เฮ้ยจะเอาพวกเราไปไหนกันเนี่ย
ไปกิฟฟารีน Giffarine Vegan Multi Plant Protein
อร่อยได้โปรตีนจากพืช
จากพื ชให้โปรตีนสูงถึง สิบเอ็ด กรัมต่อซอง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน branched chain amino acid สูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัม
นอกจากนี้วีแกนยังมีอิลิทริทอล
สารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แล้วยังมีแคลเซียม
ฟอสฟอรัส
วิตามินบีก็สูง
และไอโซฟลาโวนที่ดีต่อหัวใจ
แต่เดี๋ยว
แต่เดี๋ยววีแกนเขาดีนะ
แล้วเหมาะกับใครอ่ะ
ก็เหมาะกับ คนที่ไม่ต้องการโปรตีนจากเนื้อสัตว์ หรือต้องการลดการทานเนื้อสัตว์ ผู้ที่ทานเจ มังสวิรัติผู้ที่รักสุขภาพ หรือจริงๆแล้ว ก็ทุกคนในครอบครัว ตั้งแต่เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโต คนที่ดูแลรูปร่าง หรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อ วัยทำงาน คนที่บำรุงผิวพรรณเพราะว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอน แล้วก็ผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อเริ่มสลายตัว แต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าในวัยรุ่นอีกนะ เพราะว่าต้องการไปชดเชยโปรตีนที่ขาดไป
ผู้ป่วยก็ดื่มได้ เช่น ผู้ป่วยโรคหัวใจ
เพราะมีไอโซฟลาโวน ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลศูนย์
และผู้ป่วยเบาหวาน เพราะน้ำตาลต่ำ
ชงได้กับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้อง หรือเชคกับน้ำเย็น Giffarine Vegan Multi Plant Protein ชงแบบไหนก็อร่อย
ที่สำคัญ
ที่สำคัญ
หอมกลิ่นมอ
หอมกลิ่นเมา
ล
ราคาก็ไม่แพงด้ว
ราคาก็ไม่แพงด้วย
ย
ชีวิตดีขึ้นถ้ามี
กิฟฟารีนวีแกน